สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Dead Red Dead Redemption กันนะครับเชิญรับชมได้เลยครับโอเคครับตอนนี้เหมือนว่าเราจะมีภารกิจอยู่2องภารกิจนะครับเป็นภารกิจคุณเพียคุณเีเคร์ตันกับภารกิจบิลนะครับวิลเลียมสันเดี๋ยวเราภารกิจนี้กันละกัน ไปชมกันเลยพวกนายเป็นอะไรสองขาว่ากันนี้พวกนายดูดูขี้ขาตาขางกันหมดแกก็ด้วยปากทำไมกะนี่ก็นานแล้วฉันไม่เห็นเลยว่าจะมีหมาตัวไหน คัดว่านะคงคายกับเราตกเขาตาย,มยาหมดแล้วใช่ถ้าคงได้ถ้านายพลาดฉันคงจะงานฉนลองง่ายฉลองแน่นอนอ๋อแกตลกมาใช่ไหมนายนอนเฮ้ยมันจะมีนะตรงไหยฉันคงไม่ขำเหมือนพวกแกสองคนหยุดได้แล้ว เดี๋ยวเนี่ยไอ้โคโงแกต่อยกันทำไมไปชกไอ้โคมโอริสโกน่นเอาให้นักแกอยากจะทำ้ีานทุกคนเราต้องทำได้แล้วในใจเราด้ชอ้ที่เราเจอมนักแกต้านกัไม่ได้เลยอยากทายต้องล้างบางโคมอริสโก้รู้ว่าคนเจ็บมันอยู่นั้นแ e ่ไม่ได้สงสัยว่าฉัน You said revenge is a luxury hum we can't afford. This is the right call, Martha. Take, take this. This yeah is about more than revenge for business long ago. They were talking about trains and detonators here. Home always had good information. Come on. Ah. And and you think he? now is the right no, time to head a trend? Right. Right. Now, you, my fancy living on deer piss and rabbit shit, I'm getting too old for that life. <laughs> Mr. Matthews, <laughs> Mr. Mr. Smith, <laughs> Mr. Smith <laughs> Mr. Pearson, <laughs> would you please look after <laughs> the <laughs> place Bill <laughs> <through laughs> the O'Driscoll's about? Yeah! It's out west, right school Yeah! Said, follow the main trail southwest. They're camped near some lake. Okay, let's go find these paths before they ลอยเท้าม้าหลายตัวเหมือนเดินมาทางนี้ทุกทีนะครับฉันบอกได้เลยว่าจะพวกโง่อย่างพวกมันเท่านั้นที่จะออกมาตอนนี้เพราะมันต้องไปทางนี้แน่ๆคนโอเคนะได้แนนอนฟังนะฉันรู้ว่านายไม่ชอบแผนนี้ตอนนี้นี่คือการเดินหมังที่ถูกต้องโอเคคุณรู้ผมอยู่ข้างคุณ จะได้บทเรียนจากการตามฆ่าไอโอริสโกมาแล้วยิ่งปล่อยมันไว้ต้องสูญเสียคนรักยี่เป็นศึกระหว่างคุณกับมันมันต้องจบลงสักทีไม่ทางใดก็ทางหนึ่งโอเคสดอะไรลืมได้ก็ลืมอะไรจบได้ก็จบสิ่งที่มันทำกับแอนนาเบลฉันทำ แต่คุณฆ่าน้องมันนะใช่ฉันขับมันแล้วว่าไอ้เลวนั่นจะรีบตามมาเจอเราในนรกนั่นแหละจะจบใช่เลยครับนายเห็นไหมขวานันเราตัดไปทางนั้นมันหลบไปอยู่แถวทะเลสาบเราคงอยู่แค่นั้นล่ะ Hold up here. All gentlemen. right, This is it. เอาล่ะสปาร์บุรุษถึงเวลาแล้วเราพร้อมหรือยังพร้อมแล้วดาบพร้อมแล้วดาตีเอาล่ะใช้กับคุณโมแกนเราจะขึ้นไปที่นั่นว่าเราไปแี่ยังไงกับแคมป์นั่นคุณวินเลียมสานคุณเบลอาหารจุดสุกดูจากด้านนอกของแคมป์คุณซัมเมอร์ ไอ้สองคนไปจับที่นี่ไปได้โอเคครับแล้วเราต้องไปดูราดราวกับดันแชมป์โอเคเรามาถึงละ มันแค้มค่อนข้างใหญ่เลยนะครับในไงพงมันใช่พงมันแน่นอนอ๋อที่เราส่องบังคับได้นั่งโคมเหรอคิดว่าใช่ดน,นแหละมันอ๋อไอตัวนี้ตัอโคม มาคุยกับใครอยูทาทา่้าถาโมโหจัดไม่นะมันจะไปแล้วเหมือนว่าจะใช่นะพเพราราชการมัเลยไหมไม่โครมเราได้เดีแล้วที่ให้พวกมันบลอกสวดกลับออกไปก่อนก็ไม่จะ้ลงนะส้สถ้าหลับไปป้นมันแต่มันไม่รู้ว่าใครทำดันรือเข้าไปที่ไหนกัน อย่าลืมหยิบไรเฟิลมาจากกระเป๋านะมานานด้วยโอเคเราต้องกลับไปที่ม้าเพื่อไปเอาปืนไรเฟิลที่ไดกให้มานวเนลยเตยมตัวสสยมาจากขบวนนี้แน่ๆอยู่แล้วนี่นะขอเป็นลุงดีละไปกัน ฮ่าเธอนี่นายหมดสัทธาในตัวฉันแล้วใช่ไหมเนี่ยเราต้องการสรปียางนอกจากนี้อะไรก็ช่างรถแหไอโครมเราเราได้โอเคเมืสาเร็วนั่นเป็นปขะยชให้จากการทีนี้ก็มาเถอะ ทัดเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานนะครับนี่อย่าเดี๋ยวเราไปทีเข็มด้านล่าง

They're going to be gunning for you. Okay. But the way our luck's been running, hush, let's just get down there first. Down through these trees, quick. Okay, let's get in cover. <laughs> that fella smacked help! Alright, boys, kill these sons of bitches! More of those cabins. I'm gonna nail every one of them bastards. I think that's all of them. Search the bodies. Strip everything we can from them. You recognize any of them, Dutch? Of course not. Cole doesn't give a damn about his men. All he cares about is numbers. More coming in from the forest. thank <laughs> you detonators, explosives, anything you can. Let's go. Here. This looks good. What do you think, Bill? Well, looks fine. Smells good. Come on. Did we get everything? Think so, boss. Found this on one of them. Thank you. This is perfect. Oh, yeah. Interesting. This is something about the train they was gonna rob. Of Mr. Leviticus Cornwall. Let's get out of here. How you boys. Oh, are you careful. How have... Good work, fellas. You're not, not a poor starving down and out. They can pummel us hard as they like, but we will always get back up and fight. That's who we are. Outlaw. But it's for life, fellas. Wait until we have John. back. Charles and Sean back riding with us, and I believe, I know, they will all be back. Well, you didn't get combed, but this hit will hurt him a lot more than any bullet in the head. Especially when we rob this train, too. <laughs> yeah, I guess we'll see about that. Oh, indeed we will. You know... โอเคครับผมกลับมาแล้วเมื่อกี้ต้องเงียบเสียหนึงครับโอ้แนอ่นอยู่แล้วเหมันทุกครั้งเราต้องนำมันหก้าวเสม,มอต้อน่ใจว่ามันรู้ว่าเรารู้ทันมันเราทำพาดที่แบ็กวอเตอร์มันจะไม่เกิดขึ้นอีกเอละลรโควรมากรูยสหายหืม <c oughs> เฮ้ยเห็นมันนั้ไหมใช่ไหมนั่นใช่มันไหมที่กับครมเดี๋ยวผมจะการเองเคียบมันให้เรากดแถมใช้เชือบไปได้หรือว่าจะลุกหน้าไปก่อนอย่าเพิ่งให้มันตายล่ะเราจะเข้เข้าไปถึงมันตกลงตามนั้นไอ้ตามนะของโอริสโก I sent you one day out. You're coming with me. Please don't. not. Oh, God, no. แกเชื่ออะไรอ้หนูผมไม่รู้แกไม่กล้ชื่อเองซิเคเดนเคเดลลีดาฟฟี่เคเดนอาล่ะฉันไม่โกหกแกนะนี่เป็นที่ยิ่งที่สุดในชีวของแกเคเดนดัฟฟี่คุณจะพาผมไปไหนีที่แกไม่อยากไปทำไมแกมึงจะทำอะไรผมทำอะไรที่แกไม่อยากทำฉันแนะนำว่าแกเก็บเสียงไว้ร้องไว้หัวจะดีกว่า ไม่นะเด็โปรดขอร้องแล้วครับเด็กโปรดเถอะฉันขอร้องละ่ะนายหุบปากของ,าง,ของนายดีกว่าไอ้ขี้แยใจฉันหุบปากให้ ผมก็ไปกับมันพอยผมไม่ได้ผมขอร้องได้โปรดให้ผมทำอะไรก็ได้มี่จะดองดีกับฉันใช่ไหมฉันจะหักกระดูกแกให้หมดะผมขอรุดผมขอรุดได้ยไหมยอาฉันใด้ไอ้ฉันได้ยี่คำเดียวโอเค <caso> <nói> xứng, cười, đó, ch oh, Honestly, really huh, shit, it, yeah. Chung với là nên làm tuổi đó. Đây. Take up. Mấy càng còn buồn, bố khâu này tải đi cho một người. Are you a little sick, didn't you? Welcome to your new home

ใช่ไหมเชื่อเลยโว้ดิสโก้ในแชมป์ของเราไม่นะผมเชื่อว่าโว้ดิสโก้ผมเกลียดมันแต่แกเลยย่อมาเถอะเกลีย์ได้ที่เราไม่ได้ตัวโครมโอ้เลยมีโอกาสอีกแน่ตอนนี้เราหาทางเอาโปรไฟนั่นก่อนแน่นอน